สบายดีทุกคนนี่คือบรรยากาศตอนคืนเนาะอยู่ที่ใจกลางนคะรโลบางส้วงบุญส้วงเถอนะประจำปี 2005, นะ2 0วงพันสาวห้าอ่คือคืนเลยเนาะคนบ้าบ้างไล่เลยนะก็จะมีนักท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศเนาะมาเที่ยวส้วงบุญน,นี้เนาะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวภายในเนาะมาไลา่เลยนะกันมารออยู่ตลาดกลางคืนนี้เนาะ อถาลายนเนาะโอ้โหสีแดงหมดสีแดงหมดเลยสี่แดงสี่สุด้ามักลายลายนะ ให้ขีดกัดอยู่กับอันนี้เห็นมีหลยคนมาเลาะซื้อเป็นเสื้อผ้านะเครื่องที่ละลึกจากนักขอดรอบางนะนี่ลากหลยเลยสีสั้นตอนคืนนาะงาม ตามนเลยคนจะมาเที่ยวไล่นะจะมีบุญ บุญทรงเหินนี่นะแล้วบุญอ,ออกผันซ่าเนาะบุญไล่หรไฟแล้วก็จะมีบุญปีไม้เหลาเนาะที่ร่วงบางนี่จะคึกคืนแล้วก็แน่นนอ

จากหลายๆประเทศเอามาก็ยังเห็นมีจากประเทศจีนเนาะก็โซนยุโรปเนาะยัางไรอยู่เนาะ ถ่ายลายล่าย่างนะมีสิ้นสิ้นงามๆเนาะเครื่องนุ่งที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ที่นครขอน่องอ่างเลยนะ

ให้เสื้อผ้าเี่เสื้อผ้า,ม,ผามีกระเป๋าเนาะลวดลายงาม,งาม pedestrianfunded Smile demande Saint โวงนี้จะเห็นมี <c oughs> นักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นเหรอเห็นว่าญี่ปุ่นนี่เริ่มเข้ามาไล่พอสมขวดแล้วตอนนี้นะเาะตัวนี้ะนะซึ่งว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่ก็ะห่ายไปโดดพอสมขวดนาะว่าตอนนี้เห็นเริ่มหมาละซึ่งว่าเตก,กี้นี่มีไล่เลยนะ,น,น,ะ,ละลน,น,นี่นะเครื่องเถืองที่ระลึกเลยอโอ้งาบนะนี่ยนะ กระเป๋าเท่าไห้า h เก๋าราะเป๋างามๆเครื่องทะลึกม่อยางนั้นี่เป็นท่งนะกระเป๋าหุ่นยิง จะเริ่มประมาณท้ายเดือนเก่านะเข้าเดือนสิบนะจะมีนักท่องเทียวเข้ามาไลา่กว่านี้นะอะนี่เป็นเครื่องผลิตภัณฑ์ใหม่นะนี่นะมีไล่นะีมีโอมีแต่ไล่ายางนะมีหูแต้ม นะตลาดนี้มันจะเปิดหอดประมาณ10โมงนะประมาณนะซึ่งมาตอนนี้ก็ประมาณ9โมง สีสั้นตอนคือเน้ะงดงามมันมีวิดีโอต่ยางไงสร้างสั่ว์หรอใ นี่แลายล่ะอย่างเนี่ยมีผ้าพันคอมีท่งมีเสื้อผ้าทางผู้หญิงผู้ชายีน,นกระเป๋านะกระเป๋าแฮนด์เมดงามๆเลยมีเครื่องประดับต่างๆนะมีลากหลยเลย นี่นะก็จะสุดอยู่จุดดีนะตลาดกลางคืนที่เพื่นค่ายเป็นเครื่องที่ระลึกเนาะหรือว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะอันนี้เป็นโคมไฟนะซึ่งว่าตอนแรกนี่ก็สามารถมานาั่งจิ้นข้าจิบเบียร์นะ จะเป็นสไตล์ออกฝรั่งฝรั่งเลยนะ <c oughs> จะมีลายลายห้านหานนะ <c oughs> นี่นะมีเสื้อสั้นงามๆ จุดทางหน้าเนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์อยู่จุดใจกลางนครหลวง่างบาตเและแถวนี้เพืนเน่อนเอนว่าเท่ยวบ้านเจ็กนะจะเป็นเซ็นเตอาาร์พอยท์อาเดตอนแอาหลงเปิดไฟเนาะมีซีซั่นงามๆเลยจะเป็น,าาน้านาหานเนาะ้านาหานเนด้ยนะงามนะว้าว จะเห็นมีล้หลายคนเนาะก็มักมาถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินอยู่ยี่หานนี่เนาะตามเลยสาวๆเนาะมาดังว้าเยอะเลยนะมีหลายๆหานะอยู่นี่ามาเลือกเนาะมาเลือกดัง วิวชมวิวได้เนาะนี่จะมีอยู่ช่องซันแล้วน่นะสามารถเหมือนนั่งดูซันเทิรนก็นได้เนาะอยู่นี่นะแล้วก็ยังมีไล่ไลนะ่ฮาเนาะต่อไปกันเนาะจนะสุดเส้นทางนี่ยนะน